สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอุบลคนงามเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมาทอดไก่ทอดไก่จ้าพี่น้องจ้า วันนี้เราจะมาทอดไก่กันนะคะฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย วันนี้เราจะทำทอดไก่กินกับส้มตำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า ทอดไก่ก่อนเด้อจ้าเด้อมาสวยนี่ก็โอ้ยแนวขีบมีก็บอกเอามาขีบนะพี่น้องเนาะใช่ไหม แทนที่จะเอาที่ขีบมาขีบ ด้านเอาส้อมทำ นี่แน่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อไก่ทอดจ้ะไก่ทอด วันนี้มาทอดให้เห็นเห็นว่าติ อุ้ยโอ้โหกระเด็น กระเด็นใส่มือพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันไม่ร้อนยังไงเนี่ยมากระเด็นใส่มือฉันเนี่ยฮะ คือว่าฉันร้อนไหมติ นี่แน่ ใส่ให้หมดเลยเป็นไงล่ะ เคลียร์ก่อนพี่น้อง คือว่าทางจะติดกัน โอ้เหลืองเลยพี่น้องเอ้ย มันลงก่อนเหลืองแล้วเนี่ย โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวรอสุกกันเด้อจ้า สุกแล้วค่ะพี่น้องจ้า เหลืองแล้วค่ะ พอแล้วได้ได้ตักแล้ว อันนี้เมนูหลายอย่างพี่น้องมีส้มตำต้มไก่ด้วยพี่น้องวันนี้ต้มไก่จ้ะ โอเคจ้าปิดไฟค่ะ เด้อพี่น้องตำบักหุ่งเด้อบัดนี้เด้อตำบักหุ่งกินกับไก่ทอดนะพี่น้องเอาใส่บักเขือเทศหน่อยต้องไปพี่น้อง กลัวเข้าตานะเนี่ย เดี๋ยวเอาให้มันแตกแล้วนะพี่น้องเด้อ เจาะเจาะแป๊บเดียว นี่พี่น้องปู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 จ้า ใส่ปูค่ะพี่น้องใส่ปู นี่แน่ตอนนี้ใส่ ปูแต่ตัวมันมันเด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ปูนาขาเกนะมัน ดูกระดองมันมันมากเลยนะเห็นไหมมันเผ็ดเลย ใส่น้ำมะนาวนิดนึง น้ำมะนาวสดได้นี่พี่น้องไม่ใช่น้ำมะนาวปั่นเด้อ ไม่ใช่น้ำมะนาวแห้งนะน้ำมะนาวสด เอาใส่ด้วยปลาร้าพี่น้องปลาร้าปลาร้าปลาร้าจั่ว เดี๋ยวน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเล็กก่อนพี่น้องตัวเล็กก่อน โอเค บักฮุงเฮิมเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ตำบักฮุงเฮิมพี่น้องวันนี้แน่ วันนี้ตำบักฮุงเฮิม เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้องเฮิมคัก วันนี้ผงนัวเรายังไม่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าปลาร้าจะเยอะแล้วมั้งผงนัวน่ะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว เอาเสียงต่ำเลยพี่น้องนะ โอ้ พอแล้วพี่น้องพอแล้วหมูปูมันแหลก ชิมก่อนสิอร่อยไหม อืม แถมปลาร้าอีกนิดนึงพี่น้อง ไม่นัวเท่าที่ควร มันต้องกินแบบแซ่บนัว ไม่ตำนะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเดี๋ยวมัน ปูมันแหลกเนาะ เราจะตัวเละเอาพี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ยเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปกินกัน มาจ้ะพี่น้องจ้าได้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนี่พี่น้องไก่ทอดจ้าไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆจ้า อันนี้ต้มไก่จ้ะพี่น้องจ้าต้มไก่บ้านๆนะพี่น้องนะ ต้มใส่มะขามเปียกธรรมดามะขามเปียกบ้านเฮานี่แหละจ้า อันนี้ส้มตำปูพี่น้องส้มตำปูเด้ออันนี้ก็ตำบ้านๆนะพี่น้องเด้อ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้า แซ่บๆกับสาวอุบลคนงามเลยพี่น้องเด้อ นี่มื้อนี้อาหารซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้ามีไก่ทอดมีต้มไก่ แล้วก็ส้มตำพี่น้องมาเด้อ เอาข้าวเหนียวมานำเด้อ ผู้ใดสิกินจ้า มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจะมีแต่ข้าวสวยเนาะ มามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้บ่กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยากอาย เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องจ๋านี่แหละอาหารสาวสวย สาวสวยกับสาวอุบลคนเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารสาวอุบลก็เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆกินได้พี่น้องเอ้ยถ้ามีตามเกิดพันนะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะพี่น้องจ้าโชคดีบ่สุขสุขคนเด้อค่ะเด้อร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ทำมาค้าขึ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมาสนับสนุนคลิปสาวสวยนี่พื้นเด้พื้น สาวสวยสาวอุบลนำเด้อพี่น้องเด้อฝากทั้งสองบ้านนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากสองบ้านเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พี่น้องค่ะโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบาย love love จ้า